ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Ford Ranger Highlander เอ็กซ์ แอล ที คันนี้เป็น สองจุดสอง Double Cab ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าโล ภาษีหมดมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เอกสารพร้อมโอน รถอยู่สาขาบางบอนนะครับ รถที่นี่เป็นรถแท้เดิมทุกคันนะครับ ผ่านการตรวจสภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุด พร้อมกับปรับสภาพให้รถอยู่ในสภาพที่ดี พร้อมใช้งาน รถรับประกันสูงสุด สอง ปีเต็มครับ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน การันตีคืนเงินภายใน ห้า วัน มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อ่านดูตามรายละเอียดหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว